เห็นภาพบรรยากาศของเวทีแห่งนี้แล้วนะครับ ก็เป็นเวทีที่มีความหลากหลายนะครับ จากทุกภาคส่วนนะครับ ที่ท่านประธานธีรพงษ์ได้เรียนแล้วนะครับ วันนี้เป็นเวทีแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และก็ประเด็นคำถามเพิ่มเติมของสนช. ซึ่งผมก็คิดว่าทุกท่านนะที่อยู่ณสถานที่นี้ ก็คงได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กันมาตามลำดับอยู่แล้วว่าวันที่ 7 สิงหาคม นะก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะนับจากนี้ไปก็เหลือเวลาอีก 3 วันนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ ประเทศไทยเรานะครับ ก็คือทั้ง 76 จังหวัด แล้วก็รวมกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะมีการออกเสียงประชามติ ก็เลยคิดว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ทุกท่านก็คงได้รับรู้รับทราบสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะฮะหรือกลท สภานิติบัญญัติแห่งชาตินะสนช หรือจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ก็ได้มีการเผยแพร่สาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญนะซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 16 หมวดนะฮะ279 มาตรา ผ่าน สื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร นะครับ หนังสือแผ่นพับ หรือจะเป็นผ่านสื่อวิทยุโทรทัศน์นะฮะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ตามที่ผมได้เรียนมาแล้วเนี่ยเขาก็ได้ดำเนินการกันมาตามลำดับ